ผมขอเชิญพี่น้องชาวหนองคายเลยนะครับ เราต้องช่วยกันครับ มีคาสิโนมีพนันออนไลน์นะ มันมอมเมาประชาชน มันมีแต่หายนะใช่ไหมพี่น้อง ลูกหลานเราวันนี้ก็เริ่มเล่นสล็อตเล่นอะไรในมือถือแล้ว มันเป็นสิ่งไม่ดี มันเป็นอบายมุขอย่าไปทำสิ่งดีๆที่ต้องทำคือมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้พี่น้องประชาชนถูกไหมครับ นโยบายคนละครึ่งเอามาใช้อีกทีมันดีจะตาย พี่น้องได้ไปจับจ่ายใช้สอยในตลาดถูกไหมครับ เอาไม่เอาพี่น้องคนละครึ่งเหมือนลุงตู่ มันดีนะท่องเที่ยวคนละครึ่งมันก็ดีนะคนมาเที่ยวเราก็ได้ขายของถูกไหมครับ ราคาข้าวเปลือกที่เป็นธรรมกับพี่น้องชาวนาคุณมาทำสิคุณก็ไม่ทำอะไรดีๆ คุณก็ไม่ทำใช่ไหมครับพี่น้อง ผมน่ะปวดกระบาลกับรัฐบาลชุดนี้มากพี่น้องเอ้ยแล้วชีวิตเราเป็นยังไงพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่ว่าเขมรมีบ่อนคาสิโนไหมมีพม่ามีไหมมีลาวมีไหม แล้วทำไมพี่น้องประชาชนของเขาต้องหนีมาทำงานในประเทศไทยล่ะพี่น้องถ้าดีจริงอ่ะคนเขมรคนพม่าคนลาวต้องอพยพมาอยู่ในประเทศไทยเพื่อมาทำหากินอ่ะ มันดีตรงไหนอ่ะใช่ไหมครับ สิ่งไม่ดีอย่าเอามา คุณมาส่งเสริมเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนพี่น้องคนไหนยิ่งขยันมันต้องยิ่งมีเงินดีกว่าถูกไหมพี่น้อง มาส่งเสริมให้คนขยันมีเงินดีกว่า ไม่ใช่มาส่งเสริมให้ประชาชนติดอบายมุขและประเทศจะล่มจมนะพี่น้อง